เนี่ยเยอะมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องริ้วรอย ผิวที่แห้งมากๆ หน้าเนี่ยเกิดฝ้ากระจุดด่างดำง่ายมากๆ แล้วก็หน้าหมองคล้ำง่ายด้วยนะคะทาครีมบำรุงอย่างเดียวเอาไม่อยู่แล้วจ้าสำหรับใครที่มองหาคอลลาเจนทานเสริมควบคู่กับการบำรุงผิวนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะยูคอลลาเจนค่ะ คุณก็ทานหมดไปแล้ว 1 กระปุกนะคะกำลังจะขึ้นกระปุกใหม่แล้วค่ะยูคอลลาเจนตัวนี้นะคะเป็น pure คอลลาเจนเกรดพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็ผลิตโดยโรงงานผลิตคอลลาเจนอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ที่เลือกทานคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เป็นเพราะว่าเขาใช้คอลลาเจนไดเปปไทด์ลิขสิทธิ์ของ Wellnex ค่ะ ที่ขึ้นชื่อว่าดูดซึมได้ดีที่สุดในโลกด้วยนะคะ ทานยู1ช้อนเนี่ยเทียบเท่ากับทานคอลลาเจนทั่วไปถึง 10 ช้อนเลยทุกคนทำให้เห็นผลไวกว่าคอลลาเจนทั่วไปด้วยนะคะ ก่อนที่ปุ่นจะทานยูคอลลาเจนนะคะ ก็ปัญหาเยอะมากทุกคนผิวแห้งมาก แล้วก็คันลอกเป็นขุยนะคะ ผมก็เหมือนกันหลุดร่วงขาดง่ายมากๆนะ เล็บเนี่ยฉีกเปราะขาดง่ายด้วยเหมือนกันนะ ปัญหาผิวหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องริ้วรอยนะคะ ผิวขาดน้ำแห้งหน้าหมองคล้ำเป็นฝ้ากระจุดด่างดำปัญหาต่างๆมาครบหมดเลยนะ การทานคอลลาเจนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยได้นะคะ ทานยูครบหมด 1 กระปุกแล้วเนี่ยสิ่งที่รู้สึกเลยนะคะจับผิวแล้วเนี่ยมีความเนียนนุ่มลื่นขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ไม่แห้งลอกคันเหมือนตอนก่อนทานนะคะ ผิวหน้าก็เหมือนกันรู้สึกได้ถึงความอิ่มฟูที่ผิวมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความกระชับขึ้น เพราะว่าริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันดูจางลงนะหน้าเนี่ยไม่หมองคล้ำเท่าตอนก่อนทานมีความกระจ่างใสนะคะ พวกจุดด่างดำฝ้ากระต่างๆ ก็ดูจางลงค่ะ ผมเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้น การขาดหลุดร่วงของผมลดลง รวมถึงเล็บเนี่ยไม่ฉีกเปราะหักง่ายเหมือนตอนก่อนทานด้วยนะ อาการปวดข้อปวดกระดูกเนี่ยก็ไม่รู้สึกปวดง่ายเหมือนตอนก่อนทานด้วยค่ะยูคอลลาเจนตัวนี้นะคะ จัดเป็นคอลลาเจนที่ให้ผลลัพธ์ที่ไวและก็ชัดเจนเลยนะคะ เห็นผลถึงความเปลี่ยนแปลงภายใน 4 สัปดาห์ ดีงามมากๆเลยค่ะ ใครที่มองหาคอลลาเจนดีๆ ควบคู่กับการบำรุงผิววัย 40 เนี่ย ก็อยากให้ไปลองหามาทานกันดูนะคะ